นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ลงพื้นที่ถนนมุมกำแพงโรงยิมเนเซียม เลียบคลองฝรั่ง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
อ๋อมันมุมนี้เลยใช่ไหมใช่ครับ
วันที่ 28 เมษายน 2565 เวลา 11:30 น.ที่ด้านหน้าโรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
เสาออกมันก็ไม่ได้ คือไอ้สลิงเนี่ย
พร้อมด้วยนายมานิต นพอมรบดี
รถไฟเนี่ยสะพานแรกเนี่ย
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนางสาวกุลวลี
กิโลเมตรที่ 101.5
นพอมรบดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 1 คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
มันจะต้องเข้ามาในนี้ด้วย มีชาวบ้านร้องมาเรื่องของการที่ถนนเป็นตัวเอง
นายยุทธศักดิ์เจริญทรง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ดร.ณัฐพล ชินกุลกิจนิวัฒน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี พันตำรวจโทอำนาจ ปรีชาวาท รองผู้กำกับการจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี ลงพื้นที่บริเวณหน้าโรงยิมเนเซียมอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เพื่อแก้ไขปัญหาถนนมุมกำแพงโรงยิมเนเซียมเลียบคลองฝรั่ง เนื่องจากถนนมีความแคบ พื้นผิวถนนเป็นทางลูกรัง ทำให้ประชาชนในพื้นที่ไม่ได้รับความสะดวก และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ทั้งนี้นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะเร่งประสานงานเพื่อปรับปรุงแก้ไขถนนดังกล่าวโดยเร็วที่สุด เพื่อความสะดวกปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่
ฝรั่งเนี่ย มันเป็นของรับน้ำที่สำคัญที่สุด
นี้ก็ได้ ประสานงานกับทางท่านสสกุลวดีนพมรบดีนะครับ แล้วก็ท่านรองนายกเทศบาลเมือง ราชบุรีนะครับ ซึ่ง ก็ได้มาดูพื้นที่ที่ โรงยิมเนเซียมของอบจนะครับ ซึ่งมีรั้วซึ่ง การก่อสร้างเดิมเนี่ยมันเหมือนเราทำรั้วให้เป็นฉากนะครับอันนี้ถนนเส้นนี้ พี่น้องประชาชนเนี่ยใช้สัญจรเยอะก็เกิดอุบัติเหตุ ก็เลยทางท่านสส บุรีนะครับ แล้วก็ทางเทศบาลก็มาปรึกษาหารือครับว่าเราจะหาทางที่จะตัด มุมรั้วก่อนในเบื้องต้นนะครับ แล้วในอนาคตเนี่ย ได้รับคำแนะนำจากท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านมานิต นพอมรบดี ท่านได้คิดโครงการวางแผนไว้แล้วว่าเราจะมีถนน เลียบคลองฝรั่ง นะฮะซึ่งเป็นถนนที่ สามารถเข้าสู่เทศบาลเมืองได้เป็นสายหลักสายหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมาจาก ชุมชนสายฝนนะครับ ซึ่งเป็นถนนขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีคลองระบายน้ำ นะฮะเข้าสู่ระบบของเทศบาลนะฮะก็จะทำให้ทั้งระบบระบายน้ำนะครับถนนเส้นทางที่ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถเดินทางได้เลยในช่วงนี้ เพราะว่าสภาพถนนก็ไม่สู้ดีนักนะครับ ถ้าเราขยายเนี่ยทางอบจ.ก็ยินดีที่จะ ขยับรั้วเข้ามานะครับ เพื่อให้เกิดถนนของเส้นดังกล่าวนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ครับในอนาคต